สวัสดีครับ นะครับ นี่ก็คือพระขุนแผนรุ่นแรกของครูเสือนะฮะแต่เป็นพิมพ์อุ้มสามนางนะครับ แบบแรกคือแบบตัดชิดนะฮะนางจะใหญ่นะเนื้อดำนะ นี่มีฝังคอเบ็ดด้วยนะฮะบางอันก็ฝังบางอันก็ไม่ได้ฝังนะอันนี้รู้สึกว่าจะ เป็นการฝังคอเบ็ดเข้าไปด้วยนะอุ้มสามนางนะตัดชิดนะฮะนางขนาดใหญ่นะฮะ ทำมาจากว่านมหาปราบนะฮะเป็นทางมาทางประเทศกัมพูชาประเทศลาวนะฮะขอแล้วก็ของไทยนะ ผสมกันนะฮะจะเป็นว่านทางมหาอำนาจมหาปราบนะฮะ ตบะเดชะอิทธิฤทธินะแบบที่สองนะฮะ แบบที่สองก็จะเป็นแบบคอเบ็ดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ ไม่ตัดขอบนะฮะหมายว่าไม่ตัดชิดนะเนี่ยอันนี้รูปแบบนะสร้างคละคละกันนะฮะปี 2539 นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีขนาดที่สวยนะสวยงามนะทำเข้มขลังครูเสือท่านได้ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพินะวัดสนมลาหลวงพ่อผันวัดราชเจริญหลวงปู่ทิมวัดพระขาวแล้วก็หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะไปขอให้ท่านอธิษฐานเสกให้นะสร้างเมื่อปี 2538 นะสร้างปี 38 ถึงปี 39 สร้างถึง 2 ปีนะกว่าจะตระเวนเสกแล้วเก็บไว้เป็นนานมากนะ นี่คือพระขุนแผนรุ่นแรกพิมพ์ที่2นะเนื้อตัดชิดกับไม่ตัดชิดนะอุ้มสามนางสร้างรวมกันนะ39 องค์นะครับของครูเสือนะ เป็น ของที่สุดยอดเหมือนกันนะมีประสบการณ์ดังไกลถึงต่างแดนนะครับต่างชาติเอาไปใช้แล้วร่ำรวยนะ มีเงินมีทองเป็นเศรษฐีกันเยอะนะครับประสบการณ์ดีเหลือเกินนะครับ